น้ำยังไม่เดือดเลยงง ด่ามันดีให้มันเดือดด่ามัน
เมื่อไหร่มันจะเดือดวะ
ใกล้แล้ว
กูเปล่า
เออ มันเริ่มแล้วมันเริ่มมีน้ำโหแล้วเอาอีกเอาอีก
ใกล้แล้วผมว่าน่าจะใกล้ได้แล้วแหละ
ลอง
เราลองเช็คอีกสักรอบ
เวลาเยอะ
เช็คอีกสักรอบ
เวลาเยอะ
ใส่หมดเลยใส่หมดเลย
เออสุดท้าย
เปลี่ยนจ้า เปลี่ยนจ้า
ลูกชิ้นของฉัน ลูกชิ้นของฉัน ลูกชิ้นของฉันท่าทางไม่ปลอดภัย
สวัสดีค่ะพีวอลเลอร์ตู้ซ่อนหมีโสดจีบได้ค่ะ
สวัสดีค่ะนุกนะคะมากับน้องบีที่ยังโสดค่ะ
ใช่ค่ะ
จะเอามุกไหน คิดไม่ออกคิดไม่ทันเหมือนกันเอาไง
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ อีฟค่ะ
เย่
เย่
เฮ้ยเห็นสองคนนี้แล้วนึกถึงไอ้เนี่ยคลิปแรกใน TikTok ของเราอะตู้ซ่อนหมีอะ
I just flip the switch. I don't know nobody else.
ทำไมของต้าคนเดียวคนอื่นเขามาสองคนนะ
ไม่จ้ะเรามาสองคน สวัสดีครับต้าครับ
เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะทำไมนิ่งจัง
มันเย็นแล้ว
มันเลยแบบร่างกายมันไปหมดแล้ว
ยังไงไหนเล่าสิวันนี้มาให้เราทำอะไรคะ
เห็นอะไรอยู่ตรงหน้าบ้าง
คือจริงๆอ่ะหนูเห็นอย่างเงี้ยหนูคิดถึงตอนที่หนูเป็นเด็ก
เอออะไรยังไง
มันมีความหลัง แม่หนูเคยขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เออ
จริงป่ะอันนี้เรื่องจริงนะ
จริง
พิมไม่เคยทำอาหาร
ผมไม่เคย เคยแต่เสิร์ฟอาหาร
อ่าเหรอเคยเสิร์ฟอาหารเหรอ
ใช่ครับผม
อันนี้เรื่องจริงป่ะ
เรื่องจริงเรื่องจริง
อ่ะเคยเสิร์ฟที่ไหน
อ่าร้านก๋วยเตี๋ยวใกล้ๆบ้าน
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอ
ข้างบ้านเลยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่งเปิดใหม่แล้วเราไปกินบ่อยเพราะมันใกล้บ้าน ทีนี้เลยไปสนิทกับเจ้าของร้านแล้วบอกเออผมอยากมาลองเสิร์ฟเขาเลยให้ผมไปเป็นเด็กเสิร์ฟ
อีฟอะอีฟเป็นคนทำอาหารอยู่แล้วเข้าครัวอยู่แล้ว
ไม่เคยเลย เกิดมาไม่เคยทำอาหาร
โอ้ตอแหลมาก
จริง ปกติซื้ออาหารมาแล้วถ่ายลงบอกทำเป็นทำ
ใช่ใช่ไม่บางทีไม่ได้ซื้อด้วย
ไม่ทำ
Google
ใช่
เดี๋ยวคนดูเชื่ออีกเดี๋ยว
อย่างน้อยครั้งหนึ่งก็เคยทำตอนท้าทำอาหาร
อะโวคาโดในตำนาน
ความสามารถของเมย์คือฉายแสงที่สุดในทุก challenge ที่เราเคยเล่นมา
หรอ
ใช่
อันนั้นก็คือ
skill การปอกอะโวคาโดของเธอ
เป็น skill การปอกอะโวคาโดที่แบบแปลกใหม่มาก
เป็นท้อแล้วอ่ะกูปอกเปลือกก่อนก็ได้
ตำนานมาก
ก็แบบเราเรียนมาไง
ก็คือเมย์อะโวคาโดนะ
เราเรียนมาจากสถาบัน เบลอ
ไม่ใช่ไม่มีกระดองไม่มี
เลยกระดองไม่มีนะ
ไม่มีกระดอง
กระดอง
ไม่มีกระดอง
เบลอ
คือกูอะเบลอ
เบอร์เลย
เบลอ
ต้าเป็นคนชอบทำอาหาร
ใช่อาหารคาวอาหารไทยทำได้หมดแกงเขียวหวานซึ่งสามารถทำได้แบบปกติแล้วก็แบบคลีน
แม่งโคตรขิงเลย
ขิงปะ
กูไม่มีอะไรมาสู้แล้วยอมยอมยอม
ไม่แต่เรามาช่วยกันเอ
อ๋อ
อ่า
อ
challenge วันนี้เราจะมาท้าให้ทำอาหารอีกแต่เป็น อี พี ที่สองแน่นอนตรงข้างหน้าเราเห็นแล้วเป็น station เราก็มีอาหารอยู่ซึ่งอาหารนั้นก็คือ
ก๋วยเตี๋ยวพวงก๋วยเตี๋ยวพวง
ก๋วยจับยวนก๋วยจับยวนเอ้ย
โอ้ยกูละงง
โทษทีไม่ก๋วยจับก๋วยเตี๋ยวยวน
ก๋วยเตี๋ยวพวง
ก๋วยเตี๋ยวพวงก๋วยเตี๋ยวพวง
นั่นนั่นทีมลวกอะไรอยู่
ใช่
ลวกเส้น
อ่า
อ่าฮะ
ลวกก๋วยเตี๋ยว
ใช่
ทีมลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่
ลวกก๋วยเตี๋ยว
ใช่ใช่
อืมลวกก๋วยเตี๋ยว
ใช่
มันคือชูวูช่วยคุณช่วยเราช่วยคุณด้วย
challenge วันนี้เราจะให้มาช่วยกันทำแล้วก็ช่วยกันกินถามสองคนก่อนว่าเคยได้ยินก๋วยเตี๋ยวพวงมาก่อนไหม
เอาตามตรงก็คือไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยเหมือนกัน
ก๋วยเตี๋ยวพวงไม่เคยเลยใช่
ไม่
ไม่
ป่ะ
รู้จักอ่ะ
เคย
อ่าตอนนี้มันแบบเออกำลังเป็นกระแสเห็นแบบมีคนหลายคนเอามารีวิวพี่ก็เพิ่งรู้จักเหมือนกันแล้วเห็นว่าน่าสนใจดีก็เลยคิดว่าเอ้ยจะเอามาลองให้ทำกัน
อืมอืม อ๋อ
อุ๊ยป้าหนูเคยขาย
ใครเคยขายก๋วยเตี๋ยวพวงด้วย
เคยขายช่วยป้าด้วยใช
ป้าขาย่ป้าบีขาย
อ่าเป็นก๋วยเตี๋ยวพวงเลยใช่ป่ะ
เคยทำจะจะให้ทำใช่ไหมเราวันนี้
เคยทำ อืม
ง่ายมากเลยนะ
ง่ายมากเลยใช่ป่ะ
จริงง่ายมาก
ปกติเราจะคุ้นกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใช่ไหมอันนี้เป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูปก็คือวิธีทำง่ายๆเลยใส่น้ำร้อนน้ำร้อนอะไรก็คือกินได้
เออเออเออเฮ้ยสะดวกสบายเวอร์
เออดีว่ะ
เปลี่ยนเป็นพวงมาลัยได้เลยนะ
เฮ้ย
อย่างเงี้ยเหรอ
อยู่ตามอยู่ตามสามแยกได้เลยนะ
กูว่าดู ขาดสารอาหารดูเออดูแบบมาขอข้าวเขากิน
มึง มึงมาด้วยกันปะเนี่ย
ต้าลองถือสิ
เหมือนเหมือนกัน
ก็คือคนนึงอ่ะจะมีเวลาในการทำสามนาทีทั้งหมดสามนาทีจะต้องเปลี่ยนคนไม่ว่าจะทำอยู่ตรงขั้นตอนไหนก็จะต้องเปลี่ยนกันและเมื่อทำเสร็จจะต้องกินให้หมดสมมติอีฟทำอยู่ในสามนาทีนะแล้วเสร็จก่อน
ค่ะ อ่า
อีฟก็ต้องเป็นคนกินแต่ถ้าสมมติอีฟทำเสร็จครบสาม สามนาทีแล้วเปลี่ยนพอดีฮิมก็ต้องเป็นคนกินและเราต้องกินให้หมดชามถึงจะเริ่มทำชามต่อไปได้ชามอยู่ตรงหน้าอันนั้นจะเป็นชามต้นฉบับเราต้องทำให้เหมือนกับต้นฉบับ
โอเค
ปริมาณเนื้อหมูนู่นนั่นนี่กี่ชิ้นอะไรต้องดูให้ดี
อ่ะ
อืมอืมอืม
เนาะทำให้เหมือนกับต้นฉบับ
ไหนพี่ สำรวจดูก่อน
ตับสองลูกชิ้นสามหมูสาม
เออ
เออทีมไหนที่ใช้เวลาน้อยที่สุดจะเป็นผู้ชนะจ้ะ
ยากมากอะเพราะผมเป็นคนไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ดีใจด้วยนะ ดีใจด้วย
ส่วนเมย์กินไหมก๋วยเตี๋ยว
กินนะตอนจริงๆตอนเด็กไม่ชอบเลยเพราะว่าแถวบ้านมีร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรที่อยู่ใกล้บ้านเราเราจะได้กินบ่อย
ใช่
กินจนเอียนใช่ไหม
แม้ว่ามันจะเป็นเจ้าดังที่ทุกคนต้องขับรถมากินแต่กูก็จะแบบ
เอียนอะ รู้สึกไม่อยากกิน
ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ่
อาอันนี้เราจะให้สุ่มวิธีและอุปกรณ์ที่จะใช้ทำ
ฮะกำลังกับอุปกรณ์ด้วยเหรอ
เราต้องทำใช้อันนั้นทั้งห้าชามเลยไหม
อ้าว ใช่ต้องใช้อันนั้นทั้งห้าชามเลย
บีจับเลยวันนี้พี่ดวงไม่ดี
มาวันนี้หนูดวงดี
อย่างแรกก็คือจะมีเตาแล้วก็หม้อไฟฟ้าอย่างที่สองกาต้มน้ำและอย่างที่สามไมโครเวฟ
อ่าโอเคไม่ยากไม่
อ่า
ไม่ยากไม่ยากอุ้ยอยากได้ไมโครเวฟอะอยากได้อยากได้อยากได้
ยาก ของด้วยหม้อหม้อดิหม้อมันเดือดเร็ว
เออหม้อ
หม้อ หม้อบี
ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟออฟฟิศเราอะช้า
ใช่หรอ
มีไมโครเวฟออฟฟิศเราอะช้ามาก
เราก็ไม่ต้องต้มสุก
แต่ว่าไม่ต้องกินเองนะ
มึงมึงก็ต้องกิน
ลูกชิ้นของฉัน ลูกชิ้นของฉัน
อย่างเราบอกเลยมากับเชฟอีฟ
จริง
เราต้องนี้แล้ว กาต้มน้ำ
แล้ว เหนื่อยมากตัวกระทะไฟฟ้าจะช่วยให้ฉันไปถึงฝั่งฝันได้พอมันเป็นระบบไฟฟ้ามันจะร้อนเร็ว อันนี้แหละพี่หิมพี่หนูเชื่อในดวงพี่ ใช่ปะ เรียบร้อย
ไม่บอก
ไม่บอกก็ได้
ลูกชิ้นของฉัน ลูกชิ้นของฉัน
พี่เมย์อยากได้อะไร
เป็นสิ่งเดียวที่เราใช้เป็นก็คือไมโครเวฟ
ขนาดสุดจริงๆแหละ
ขนาดสุด
เป็นสิ่งเดียวที่ใช้เป็น
อะไรอ่ะ สบาย
ได้ไหมโอ้โห
สบาย
ลูกชิ้นของฉัน ลูกชิ้นของฉัน ลูกชิ้นของฉันท่าทางไม่ปลอดภัย
พร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมค่ะ
โอเคนะตาต้องถูกเป๊ะนะถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ไป สู้เขาไม่ต้องห่วงสวยพี่หนูกินได้หมด
เราก็เปิดเตาแล้วก็ไปที่ความร้อนสูงสุด
อ่า
สูงสุดไปเลยใช่
หมื่นหมื่นแอมน้ำก็ต้มไปเยอะๆเลยเราต้องทำกี่ถ้วยนะห้าถ้วยกดกดไปเลย
เฮ้ย วางแผนให้ดีเอาน้ำซุปอร่อยอร่อยนะเจ๊
ขวดที่สอง
โอ้โห
เขาเราอาจจะใส่น้ำซุปนิดเดียวก็ได้เพื่อความเจ้มจน
ไปเลยพี่เมย์เอาน้ำใส่กระติกน้ำร้อนก่อน เออเออไม่ใช่อ่ะพับหงายขึ้นไปสิพับหงายเออแล้วเปิดขึ้นเออแบบนั้นแหละ
ต้มน้ำก็ต้มไม่เป็นมาก
ใส่น้ำเลยหนูทิ้งเอง
จะเหมือนไหมนะ ใส่ทุกอย่างก่อนเลยด้วยเนาะ
ทำไมอ่ะ
เอ๊ะหรือว่ามันต้องใส่เครื่องปรุงทีหลังพี่นกเพราะว่าเพราะว่าข้างบนน่ะมันเป็นอันนี้มันเป็น
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาผักทบเอาผักทบเดี๋ยวเราเอาผักทบ
ไม่
เปิด
มันได้
หมุนไปเลย
โอ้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 แม่ขาวอ่ะ
เฮ้ยดูโปรว่ะ
ตัดนิ้ว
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 เส้นร่วง
เฮ้ยน้ำยังไม่ร้อนรอก่อน
ใส่แต่เส้นไว้ก่อนใส่แต่เส้นเอาไว้เอาของออกหมดเลยโอเค นี่ทำอย่างนิ่มนวล ดูแบบรู้เลยว่าชำนาญ
ใช่ชาววังชาววัง
ปกติโดยพื้นฐานแล้วว่าก๋วยเตี๋ยวมันต้องใส่เครื่องปรุงใส่ทีหลัง
เอาหรอเอาเพราะว่าเราทำใช่ไหม
เราใช่เหรอวะ น่าใช่แหละ
ร้อนยังอ่ะ
นั่นคือวิธีวิธีการวัดเหรอวิธีการวัด
ใช่ล่ะร้านเราได้มาตรฐานสะอาดปลอดภัย
ไม่คือคือถ้าถามให้เราแล้วคุณก็เอานิ้วจิ้มไปเลย
ใช่
เออออกมาเอาเอาเอาช้อนจิ้มมาช้อนจิ้มได้แล้วนะ
ไม่ได้
แข็งอยู่หรอ
แข็งโป๊กเลย
ไม่ไม่ไม่หนูว่ามันนานไปพี่นุ๊กเอามาหนูกินได้หมดแหละ
ดีมันแข็งจริงๆเดี๋ยวมันท้องอืดไม่น่า
หรือว่าพี่เอาออกมาแล้วก็มาใส่เครื่องปรุงก่อนไหมอีอีพวกนี้กันไหม
ดูคล่องมากดูคล่องมาก
เอ้ย กระเด็นเลยอ่ะไม่ได้กินกุ้งก่อนละ
ไม่หม้อร้อนช้ามากเลยอ่ะ
เปลี่ยนค่ะ
ว้าสามนาทีแล้วสามนาทีแล้วเหรอ
มึงกูยังจับได้แบบไม่ร้อนเลยมึง เห็นปะเส้นแข็งโป๊กเลยไม่ได้อุ้ยไรคนที่ได้น้ำร้อนโคตรน่าสงสารเลยอ่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนค่ะสามนาทีสามนาทีแล้ว
ร้านเราสะอาดมาตรได้มาตรฐานปลอดภัยนะคะ
อะไรวะ
ผ่านออยทุกถุง
ทำไมมีผมตรงนี้ด้วยอ่ะ
ไม่ใช่ผมหมอยไม่ใช่ผมหมอยร้านเราสะอาดมาตรได้มาตรฐานปลอดภัยนะคะไม่ใช่ผมหมอย
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยน
เปลี่ยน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 น้ำยังไม่เดือดเลยงงด่ามันดีให้มันเดือดด่ามัน
เมื่อไหร่มันจะเดือดวะ
ใกล้แล้ว
กูเปล่า
เออมันเริ่มแล้วมันเริ่มมีน้ำโหแล้วเอาอีกเอาอีกลองเอาอันนี้จุ่มลงไปก่อนเผื่อมัน
เจอเพื่อนกูเปล่าเจอเพื่อนกูเปล่าลุยเด้ลุยลุย
ไปเร็วเร็ว
ไปไหนอะ
เร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยหาความรักความเมตตา
มันยังไม่ไปเลยอ่ะ
มันต้องรอ warm ตอนนี้มัน boil อยู่
ช่วงนี้เราก็
เออไปเต้นเต้นไป
ฝึก
จะได้หิว
จะได้อ๋อเป็นการ warm ร่างกาย
จะได้หิวจะได้หิว
ลองไหมลองเปิดไหมเปิดยังไงอ่ะ
ดึง
บ้านบ้านหนูเป็นบ้านหนูเป็นกฎอ่ะโอ้ยร้อนร้อนร้อนแล้ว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 
ช่วยได้ปะเอ้ยสุกสุกแล้วพี่เอาใส่ถ้วยเอาใส่ถ้วย
วันนี้วันอังคาร
เร็ว
นี่ก็เร่งจังเลย
เออนั่นแหละได้แล้วได้แล้ว
แหลกได้ก็แหลกแหลกไม่ได้ก็เดินที่ไป
เอาเครื่องปรุงใส่จ้ะ
แต่ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากการรอ
รออย่างเดียวเนาะตอนนี้เนาะ
รอเราได้อะไรแต่ตอนเนี้ย
ให้ฉันรอแล้วได้อะไรให้ฉันรอฉันได้อะไร
เปลี่ยนจ้า
พี่เมย์มันลุกขึ้นมายืนกันเฉยๆเลย
ตับสองชิ้นเอาตับอะไรดีคะลูกสาว
ใส่ไปเถอะลูกชิ้นสามผักนิดหน่อย
หมูสามชิ้น
ผักระวังเปลือง
ลองทีมแรกทีมอื่นช่างมันพี่
โอเค
เปลี่ยนจ้า
เสร็จแล้วอ่ะ
ใส่แค่ครึ่งเดียวใส่แค่ครึ่งเดียว
แค่ครึ่งเดียว
อีฮิมมันเสียของใส่ในนี้
ใส่ในนี้
เอออยากเอากระบวยคอหัวว่ะ
คิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดช
หมูสามลูกชิ้นสามตับตับ
ไปทำไมร้านนี้ขี้งกจังวะเขาต้องให้เบิ้ลเบิ้ลนี่ให้เบิ้ลได้ไหม
หมดแต่พูด
อ๋อนี่
อย่างนั้นแหละ
หยิบหยิบหยิบ
แล้วก็เอานี้เอาผักโรยเออ
อย่าเยอะนะอย่าเยอะนะเปลี่ยนจ้าเปลี่ยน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 
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
อย่าเพิ่งสุกนะอย่าเพิ่งสุก
ไม่ถ้าสุกตอนเนี้ยก็คือผมกินนะ
อ๋อ
เออ
อ่าสุกหน่อย อ่ารีบสุกหน่อย
หมูสามตับ
โอเคเอ้ยโอเคโอเคได้
เอาไปกิน
ต่อไปหนูทำต่อเลยใช่ปะ
ไม่ใช่ต้อง
ต้องให้เขากินให้หมดก่อนอ่ะ
เฮ้ยกูได้กินอ่ะ
ไออีฟได้กินเพราะเวลาอยู่ที่อีฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวผัดกระเทียมผัดกระเทียม
อ้าวกูกินอ่ะกูอยากกิน
โอ้โหตักก็ไม่ใส่
ใส่ไปแล้วเบิ้ลให้ตัวเองอะเบิ้ลเลย
ใกล้แล้วผมว่าน่าจะใกล้ได้แล้วแหละ
ลอง
เราลองเช็คอีกสักรอบ
เธอทำให้ฉันเด้ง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 มันอย่างตอนนี้เธอทำให้ฉันเด้ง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 รู้สึกดี
เวลาเยอะ
เช็คอีกสักรอบ
เวลาเยอะ
น่าจะได้แล้วแหละ
เปลี่ยนจ้า
เฮ้ยแป้งยังไม่ดูเลย
ก็ดูไม่ค่อยเหมือนนะเหมือนขาดกระเทียม
เออเฮ้ยต้องตามพี่เมย์ด้วย
มันสะอาดพอหรือเปล่า เออเดี๋ยวพี่จะค่อยๆแบบลองใส่ทีละนิดเนาะ
ค่อยๆคัดสรรแล้วเนาะ
เมย์นับเม็ด
พี่ผีพี่ถันเลยอ่ะ
นับเม็ดดู
จะเวลากี่นาทีนะ
สามนาที
นับในใจไปด้วย
ดีนะไม่ตักน้ำ
เปลี่ยนค่ะสามนาที
เปลี่ยนแล้วค่ะยังใส่ไม่เสร็จเลย
ยากอีกเราต้องค่อยๆใส่เหมือนกันบ้าง อ่ะหมดเรื่องมาดู
อ๋อเสร็จแล้วครบแล้ว
อ่ะไปชามแรกไปต้าเออ
อร่อยมาก
จริงมาก
อันนี้เรื่องจริง
ก็อยากกินบ้างอ่ะ
อร่อยเลยเลยอ่ะ ขอลองชิมได้ก่อน
เออเออเซ่ ไม่เสียชื่อแม่อีบีเว้ย
หมูน่ากิน
อุ้ยอ่า
อร่อย
มันเป็นยังไงสิ
อืม
อร่อยอ่ะ
เออ เป็นกำลังใจได้จะเตรียมการ
สบายมาก
เออใช่เตรียมการอย่างอื่น
เออเช็คน้องเช็คน้ำเติมน้ำอะไรอย่างเงี้ยได้หมดอืม
อันนี้คือเส้นกับน้ำเปล่าเลยไม่มีรสชาติเลย ไม่ได้รับรู้ว่ามันอร่อยหรือเปล่าเลยพี่เมย์ตักสีขาวใส่มาหน่อยสิ
สีขาวเหรอ
ซองสีขาว
หล่อนทิ้งไปแล้วไงจ๊ะ
นู่นซองอื่นก็มี
ได้ใช่ไหม
ได้ได้
เย้
โอเค อ่ะทั้งหมดไปจ้าจับอีกสามนาที
พอพอพอต้องต้องเยอะพี่เออใส่แค่นี้พอ
เขียวก็ยังไม่เสร็จด้วยนะ
เช็ดโต๊ะหน่อยจะได้สะอาดเอาเช็ดปากหน่อย
เมื่อกี้เช็ดโต๊ะมาแล้ว
ทำไมต้องคู่กับพี่ถึงด้วยวะแม่ง ทำไมมันโดนใจวะ
ไปพิมพ์ทำ
ไปก่อนมาให้หมดแล้วแล้ว
ทำหนึ่งต้องดูแม็กก่อนเมื่อกี้เราเอาแม็กลงไปด้วยเนี่ย
เออ หมดแล้วนะ
หมดแล้วใช่ไหมเนื้อสัตว์หมดแล้ว
เก่งจัง
อันที่สอง
เออรอบนี้ไม่ต้องน้ำเยอะนะคุกกิ๊ก
ได้คุกคิก
เอาโอเคประมาณนั้นแหละอ่ารอบนี้เราสอนพี่เมย์ทำก๋วยเตี๋ยวแบบคุกคิก
อ่า
เผื่อจะได้ไปเปิดร้านได้
ฉันว่าได้
เปลี่ยนจ้า
เอาไปเว็บต่อ
มาตรวจค่ะมาตรวจมาตรวจก็เสร็จภายในของหนูหนูได้กินหรอ
ผักโรยใส่ย่าง
ใส่แล้วครับใส่แล้วครับผมผมมาใส่แล้ว
โอ้
อุ้ย
โอ้
อุ้ย โกโก้เรียบร้อย
กี่หวานปะ
ไข่ทุ่งเดียวพอเชื่อหนู พี่ผีพี่ถังที่หาย
อ๋อ
ไม่เคยโมโหขนาดนี้เลยเนี่ย
นี่
เร็ว
ตับสองชิ้นตับส
เฮ้ยมันไม่เหมือนเติมน้ำหน่อย
เออใช่ไหมเล่าต้องเติมน้ำนี่
เปลี่ยนจ้า
โอ้โหอดกินเลยเห็นไหมเนี่ย
กูบอกเลยนะ กูไม่กลัวแพ้หรอก กูจะให้พี่ฮิมกิน กูจะตักอยู่อย่างเงี้ย ก็ยัง
สามนาทีครับสามนาที
โอ๊ยพี่ทำนี่ไปเร็ว
แม่งเฮ้ยอ่ะกินก็ได้กินก็ได้ เอาเสร็จแล้ว
แป้งตรวจ
ไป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 กิน
โอเคโอเคกินคุกกี้ใช่ไหม
อ่าใช่
เราพิถีพิถันถึงการแบบซอยผักชี
ใช่
เปลี่ยนค่ะ
เออ
อุ้ยตายละ
ไม่ได้กินอีกแล้วพี่เมย์นี่ เหนื่อยแทนเลยอ่ะมาดูเสร็จพอดีเลย
ไม่มึงต้องแบบพอเปลี่ยนปั๊บเราวิ่งทันที
เอออันนี้เหมือน
สวยแล้วเนี่ยครบเลย
เฮ้ยก็ถึงมือพี่ก็คือต้องสวยป่ะแล้วกูก็ต้องกินอีกแล้วนะ
จะใช้เวลาเท่าไหร่ในการกินบี
คำเดียวหมด
บีควันมันยังร้อนอยู่เลยนะ บีมึงใจเย็น
อืมได้
ช่วยแกว่ง
อุ้ยบี
ร้อนไหม
ใกล้เหมือนของจริงเลยอ่ะ
แต่มันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวจริงหรอ
พอน้ำไม่เยอะมันก็ไม่ได้เยอะมากนะ
มันดูไม่อืดมากใช่ไหมแค่แบบน้ำเยอะ
หนูว่าอันเนี้ย work สำหรับการทำก๋วยเตี๋ยวอันนี้นะเพราะว่าเส้นมันหนุบกันละหนุบว่ะใส่แค่ครึ่งเดียวใส่แค่ครึ่งเดียว
แค่ครึ่งเดียว
พี่ฮิมมันเสียของใส่ในนี้อยากเอากระบวยคอหัวว่ะ
เออเหลืออะไรนะ
กินหมดจริง
กินเร็วใช่ป่ะ
รอบนี้เละไปหน่อย
เส้นนิ่มไป
ใช่องศาของน้ำน่าจะประมาณร้อยเจ็ดต่อไปต้องร้อยเดียว
โอเคร้อยเดียวนะเดี๋ยว
กานี้มันตั้งอุณหภูมิไงวะ
สั่งใช้วิธีสั่งเอา
ได้
นี่หมดแล้ว
อ่ะโอเคทำต่อจ้า
สุกยังออกมาสุกยังอ่ะ
แล้วสุกแล้วหนึ่งสองสาม
เปลี่ยนจ้าเปลี่ยน
พี่ต้องเอาอย่างนี้อยู่ตรงอยู่ริมริมมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนต้นฉบับ
เหมือนหรือเปล่า
อ่ะแม่มามาตรวจ
โอเค
อ่ะไป
อ่ะมาสิ
โอเคโอเค
อีฟกิน
ไม่ติด
เราไม่อยากลองชิมบ้างหรอ
เดี๋ยวรอดูต้าไม่ไหวก่อนไงเออเพราะเราวางแผนกันมาแบบนี้ถ้าต้าไม่ไหวเมื่อไหร่เดี๋ยวนี้เขาไป
มันเป็น strategy ของทีมเรา
โอเคเปลี่ยนค่ะ
ว้ายตายแล้ว
เลือกไม่ทันอีกแล้วเนี่ย
ไม่ทันอ่ะ
เดี๋ยวสอนให้วิธีเลือกหยิบแบบไม่ต้องดูได้เลยเออเอาแป้งตัว
ก็ครบนะคะได้เลย
โอเค
อร่อยไหม
อร่อย
I believe I can fly.
อุ้ย
คนนี้แดกก็คือแข็ง
ทำเลยแม่
หมดแล้วใช่ป่ะ
หมดแล้ว
ทำเลยนะ
ได้จ้า กินเร็วเหมือนกันนะถ้าเป็นแฮมสเตอร์
พอหมดละ
หมดแล้วใช่ไหมอ่ะโอเคต่อไปทีมทำจ้า
โอ้ อิ่มอิ่มยัง
จะออกมาทางจมูกแล้วพี่เมย์หมดเกลี้ยง
โอเควิเร็วมากเร็วมากจริง
เฮ้ยสุด
ร้อนร้อนร้อน
ได้ไหม
มีลบ เดี๋ยวหาร้อยวิว
พี่หนูก็เร็วอยากกินช่วยเลยอ่ะ หมดแล้ว
ไม่ต้องจับเวลาได้ปะอยากกินต่อพยายามทำชำนาญทำเซียนเหมือนเรียนมา
ตรวจครับตรวจตรวจตรวจ
ปินิ
โอเค
เยี่ยมเลย
เลิศเลิศเลิศ
ก็ดูไวอยู่นะทีมเนี้ย
ใช่ปะไวอยู่เท่ากับ
ไว
จะทำได้ไหมนี่แล้วกันทำได้หรือเปล่า
เออรูปย้อนอ่ะ
อุ้ยแล้วไปแล้วไปแล้วมา
อันนี้เราจะลองทำแบบใส่ตามสูตรที่เขามีก็คือหมดไปเลย
เออ กูขอให้เมย์ได้ชามนี้ไม่แดกนะ
จริงๆมาตรวจได้เลยนะเพราะว่าหน้าตาคือได้แล้วมาดู
แล้วไอ้นี่ไปไหนอ่ะถั่วงอก
นี่ไงไม่เห็นหรอโอ้โห
โอเคโอเคเขาไม่กิน
ยากมากอะเพราะผมเป็นคนไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวอะ
เขาก็สปิริตดีมากเลยนะขนาดเป็นคนไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวอะ
ใช่ไหม
เราทำได้เพื่อทีม
อืม
เราเอาทำเลยทำเลยพี่ได้กินเราทำเลย เออใส่ไปเลยครับผมใส่หมดเลยใส่หมดเลย
เออสุดท้าย
เปลี่ยนจ้า เปลี่ยนจ้า เปลี่ยนนุกหยุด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 
ปล่อยออกมา อย่าฝืน อย่าฝืน
มันชอบของมันจริงๆโอเค ใกล้หยุดเวลาจ้า
อ่ะ เริ่มเลย
อุ้ยเร็วมาก
ต้องขอบคุณจอไฟฟ้า
จริงลุกลุกเสร็จแล้วอ่ะมาตรวจเลย
หมูหมูไปไหนอะคลิปที่สามอะ
ไม่มี
มี
หมดเวลาสาลี่
มี
ดูมันแย่งกันกินว่ะ
นี่ไงสามแล้วไป
เฮ้ยไม่มีคนหิว
พี่ฮิมอย่าขี้โกงเรื่องนี้ความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญเรายังย้ำอยู่นะคะ มาแล้วมาแล้ว
โอเคหยุดเวลาจ้า
เย้
คือเราใส่เส้นลงไปปุ๊บเราใส่น้ำเสร็จเราต้องคนหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเส้นมันติดกัน
แต่ถ้าจะให้แบบเมย์ได้กินอ่ะต้าต้องเสร็จพอดีสามนาทีตอนตอนแป้งตรวจนะ
เชิญจ้ะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆดูนะค่อยๆดู
เออได้แล้ว
โอเค
เปลี่ยนจ้า
เฮ้ย ชามเนี้ย ตั้งใจทำมากดูทางเหนือดิ
ก็คือต้องเป็นฉันกินแล้ว
แน่นอนแน่นอน
พี่จะกินชามนี้เพื่อต้า
เฮ้ยน่ารักที่สุดเลยอ่ะเป็นไงรสชาติ โอ้โหยืนเท้าเลย
เออ
ใช่พูดจริงใช่ป่ะ
เออ
นี่ว่าเป็นเพราะอีผงนี่แหละอีผงนัวนี่แหละ
อ่า
เออมันจะมีกลิ่นแบบที่เราไม่ชอบ
กินบางอย่างที่เราไม่ชอบกินอ่าไอ้ที่ชอบที่สุดในชามนี้
ลูกชิ้น
หุยเป็นคำที่ใหญ่มากสำหรับพี่เมย์แต่ถ้าดูเทียบกับบีปุ๊บก็คือเป็นคำที่เล็กที่สุดที่บีกินอ่ะ
โอเค
ลูกชิ้นของฉัน ลูกชิ้นของฉัน
คิดว่าเราน่าจะแบบมีดีตรงไหนทีมเรา
กินไวทำอร่อยสามนาที
รสชาติเป็นยังไง
ถ้าใส่หมดถุงแบบที่เขาให้มา
หวาน
เจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบเลย
แต่หนูกับพี่หนูสบายตรงที่เราชอบกินหวานเหมือนกัน
เออใช่
อ่าปกติกินหวานอยู่แล้วเลยพอได้ใช่ไหมตอนแรกเหมือนเกี่ยงกันกิน
อ่า
แล้วไปเป็น
แผนแหละ
ไม่ได้เป็นแผนเกี่ยงจริง <laughs> คือตอนแรกคิดว่าเส้นอ่ะคือด้วยความที่มันเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ใช่ขึ้นร้านอ่ะเส้นไม่ดีแน่เลยว่ะผิดคาดเส้นมันหนึบเออมันเป็นแบบที่ชอบเลย
อร่อยเลยใช่ไหม
ความจริงคือเราตั้งใจอยู่แล้วว่าเนี่ยถ้าเราทำอย่างเงี้ยมันจะทำให้น้ำซุปมันอร่อยขึ้น
ใส่แค่ครึ่งเดียวใส่แค่ครึ่งเดียว
ใส่แค่ครึ่งเดียว
อีนิมมันเสียของใส่ในนี้อยากเอากระบวยคอหัวว่ะ
ไอชามนั้นคือเอาเข้าออกปุ๊บน้ำซุปมันจะอร่อยเราวางแผนไว้หมดแล้ว
จริง
รสชาติมันค่อนข้างดีนะ
อ่า
คือขนาดผมเป็นคนไม่ชอบอ่ะก็คือพอกินแบบเต็มสูบเงี้ย รู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันโอเค
เป็นยังไงบ้างผลงาน
รู้สึกว่าต้าเป็นที่พึ่งพาได้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ ดี เอ็ม หาต้าได้เลย
ได้เลยไม่ต้องทักไปที่บริษัท
ถ้าใครจะไปทำตามก็คืออย่าไปใช้อุปกรณ์ดีๆต้มให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าเส้นมันอาจจะไม่ได้เหมือนแบบมาม่ากึ่งสำเร็จรูปที่
คือผมว่าเส้นอย่างเงี้ยมันแบบมันต้องใช้ความร้อนถึงอะ
เพราะอย่างอันนี้คือมันควบคุมความร้อนไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าเตาไฟฟ้ามันกดได้ว่าจะเอาแบบแรงอ่อนแค่ไหนคิดว่าคู่ไหนน่ากลัว
น่ากลัวใช่ไหม
แบบน่าทำได้เร็วกว่าเราอะไรเงี้ย
ไม่มีนะ
แต่นึกว่าคนที่ได้เตาไฟฟ้าจะได้เปรียบเพราะว่ามันจะสุกเร็ว
โชคช่วยมากก็คือที่ได้อันเนี้ย
เออแต่หนูว่าได้เนี้ยดีสนุกเพราะหนูได้ออกลีลา
ถ้าเป็นไมโครเวฟนี่หน้านิ่ง
เหมือนเหมือนอินุกอะอย่างเงี้ย
อร่อยอร่อยอย่างนี้อยากดูคอนเทนต์อย่างนี้อีกเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆ
ใช่
ถ้าอย่าลืมกด sub ด้วย
สำคัญมากเลยนะ sub
เพราะถ้าไม่กด sub เราจะไปซับหน้าฮือเออ ดี
แป๊บนึงนะเชฟป้อมโทรมา
อ๋อบอกว่า
ต้องไปถ่ายรายการเชฟ
ไม่บอกว่าพวกมึงไม่น่ามาทำอย่างนี้เลย
ฮัลโหลเชฟป้อม
เชฟป้อมถ่ายเชฟกระทะเหล็กเหรอวะ
ค่ะเชฟมาสเตอร์เชฟ <laughs> ค่ะมาสเตอร์เชฟใช่ไหมโอเคค่ะไม่เอาพี่ฮิมอ๋อโอเคค่ะได้ได้ได้
อุ้ยอยู่ดีมีสายโทรมาว่ะเชฟว่ะเชฟปะปะตึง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 
คุณชอบไหมคะไหมคะพูด
ตึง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 
ชอบหญิงตรง
ปั๊ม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 
ไหนลองให้ใจบอกหน่อยเถิดนะ
นี่อยู่นี้มันจะร้อนเนี่ย
คัดไหมคัดไหมอะไรกัน
คัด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 
อะไรวะ
ไม่รู้
คัดค่ะ
ฉันค่อยๆกินเส้นนี้ก่อน ฉัน